วิธีทำความสะอาดผ้าม่านง่ายๆให้บ้านสดชื่น รู้หรือไม่ผ้าม่านเป็นจุดสะสมฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้เราควรเริ่มต้นด้วยการตรวจดูสภาพผ้าม่านถอดผ้าม่านออก และใช้เครื่องดูดฝุ่นกำจัดฝุ่นเบื้องต้น จากนั้นเช็คป้ายคำแนะนำการซัก เพื่อให้เลือกวิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้อง ถ้าผ้าม่านสามารถซักเครื่องได้ให้ใช้โหมดถนอมผ้า และน้ำเย็นใส่น้ำยาซักผ้าที่เหมาะสม หรือหากเป็นผ้าม่านที่ต้องการดูแลพิเศษให้เลือกซักมือโดยใช้ผงซักฟอกสูตรอ่อนโยนแช่ และซักเบาๆ เพื่อถนอมเนื้อผ้า และลดโอกาสผ้าเสีย เจอคราบฝังแน่น ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำอุ่น หรือน้ำยาขจัดคราบเฉพาะจุดใช้ผ้าชุบน้ำยา และถูบริเวณคราบอย่างเบามือทิ้งไว้สักพักก่อนล้างออกวิธีนี้ ช่วยขจัดคราบได้อย่างมืออาชีพ โดยไม่ทำลายเนื้อผ้า หลังจากซักเสร็จควรผึ่งผ้าม่านให้แห้งในที่ร่ม หรือใช้เครื่องซักผ้าด้วยโหมดลดรอยยับ เพื่อช่วยรักษาทรงผ้าไม่ควรตากในที่แดดแรงเกินไปเพราะอาจทำให้ผ้าสีซีดจาง เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ เพื่อไอเดียความสะอาดในบ้านของคุณ และติดตามเราเพื่อรับเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลบ้านให้สวยงามทุกวัน